ก็หากินง่ายโพดพี่น้อง แอนอรดีได้มาโพสต์ในเพจของแอนอรดีแฟนเพจ เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับเพจปลอม บอกว่าเนื่องจากมีผู้บ่หวังดีสร้างโปรไฟล์เฟซบุ๊กที่คล้ายคลึงกับเพจทางการ พร้อมกับแนบลิงก์ที่อาจบ่ปลอดภัย ซึ่งอาจให้เกิดความเสียหายได้จึงออกประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ฝากทุกคนกดรายงานโปรไฟล์ที่แอบอ้างด้วยนะคะ โปรไฟล์บัญชีที่แอบอ้าง แล้วก็แนบลิงก์เข้ามา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนบ่ว่าในทาง เฟซบุ๊ก และใน YouTube ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับบรรยากาศ แดดแจ่มๆในตอนบ่าย บ่มีฝนตกในมื้อนี้ แอนอรดีได้มาโพสต์แจ้งเตือนกรณีที่มีผู้ใช้ชื่อโปรไฟล์ของแอนอรดีไปเปิดเพจ และมีลิงก์ที่อาจเป็นอันตราย พร้อมแนบลิงก์ของเพจนี้ให้แฟนๆ เอฟ ซี บ่ได้เข้าไปหลงเชื่อ ในการเข้าไปกดติดตาม ซึ่งประกาศล่าสุดมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด พี่น้อง อ่ะกับระมัดระวังไว้สำหรับ เอฟ ซี ของแอนบอย ถ้าเห็นโปรไฟล์ของแอนอรดี บางคนอาจสิหลงเชื่อเข้าไปกดติดตามหรือไปกดลิงก์ ซึ่งโปรไฟล์นี่ก็เฮ็ดคือกันกับเป็นแอนอรดีตัวจริง มีรูปแอนอรดี มีตารางงาน มีคลิปของแอนบอยที่รับรางวัลนาคราชอวอร์ด แต่เขาก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ถ้าคนหลงเชื่อก็อาจสิกดลิงก์เข้าไปได้ อาจสิเป็นลิงก์ที่หลอกลวง เป็นมิจฉาชีพ อันนี้ก็ระมัดระวังไว้พี่น้อง เพจที่แท้จริงของแอนอรดี เพจหลักคนติดตามต้อง เจ็ดแสน คนคนขึ้นไป ชื่อแอนอรดี แล้วก็แฟนเพจเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวของแอนอรดี ที่เป็นภาษาอังกฤษ แอนอรดี แล้วก็มีวงเล็บแอนอรดี ที่มีคนติดตามกว่า สามแสนห้าหมื่น คน เอาหูจังซี่แล้วพี่น้องก็อย่าไปกดติดตาม อย่าเข้าไปกดลิงก์เพจปลอมที่ใส่ชื่อแอนอรดี แล้วก็ไปกดรายงาน เป็นเพจที่แอบอ้างพี่น้อง ซึ่งเพจปลอมเหล่านี้ก็มีกันหลาย บ่ว่าแต่แอนอรดีหรือศิลปินที่ดังๆก็สิถูกแอบอ้างแบบนี้กันหลายคน วัตถุประสงค์ก็เรียกคนติดตาม ถ้ามีคนติดตามหลายๆก็สิมีลิงก์ที่อาจสิเป็นลิงก์หลอกลวง ซึ่งศิลปินเขาบ่ฮู้เรื่องเลย เป็นต้นว่าเพจแอนอรดีที่ถูกแอบอ้างตอนนี้ สังเกตง่ายๆพี่น้อง ถ้าเพจที่แอบอ้างคนติดตามก็สิน้อยๆประมาณหลักพันบ่ถึงหลักหมื่น แต่ถ้าเป็นเพจแอนอรดีจริงๆก็หลักแสนขึ้น สังเกตดีๆก่อนพี่น้องจังไปกดติดตามและแล้วก็อย่าไปกดลิงก์มั่วๆ เอาใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ